มีคนบอกน้องลี่ใส่ชุดไทยสวยมากๆน้องลี่
ค่ะน้องลี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
รำจากจิตวิญญาณคำว่ารำจากจิตวิญญาณเนี่ยเรื่องจริง
เรื่องจริงค่ะมันลำออกจากจิตวิญญาณจริงๆแล้วมันก็ลำไปเองของเขามันก็ลำไปเรื่อยล่ะลำได้ทุกท่าแต่จำท่าไม่ได้ค่ะลำ
สองจุดสอง
คือจะให้รำ
ได้ครั้ง ลำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นลำครั้งที่สองไม่ได้แล้วค่ะลี่จะลำได้แค่ครั้งเดียวและเพลงเดียวเท่านั้นค่ะ
อ่า ไม่ได้แล้ว ค่ะมีใครเคยเห็นถ้าใครเคยเห็นแม่ดี้กับน้องลิลลี่รำด้วยกันกดเก้ามาหน่อย
อ่ะใครเคยเห็นลี่กับแม่แคนดี้ลำด้วยกันไหมกดเลขเก้ามาเลยครับ
กดเลขเก้ามาค่ะเดี๋ยวนี่จะเล่าให้ฟังในเรื่องวันนั้นเลยใช่
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลย
คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้มีคนเห็นเยอะนะ
มหัศจรรย์เหมือนกันเนาะ
สามจุดศูนย์ เค
เย้
เย้
ต้อนรับค่ะ
ขอบคุณ
ชอบ love you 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 you
คนสปปลาวเข้ามาเยอะเลยครับ
เอาทักทายหน่อย
โอ้ ยอันนี้กับคนบ้านเกิดเมืองนอนเท่ากับฮักกันเนาะต่อต่อให้ลิลลี่จะอยู่เมืองไทยแต่น้อยแต่ว่าหัวใจลิลลี่ก็ฮักคนลาวคือเก่า
อืมน่ารัก
อืม ฮัก
คุณ
มาก
คนลาว
พี่เขาบอกว่าลำคู่ดูมีพลังค่ะ
เอ๊ะจริงๆแล้วการรำคู่ของเราก็ไม่ได้ซักซ้อมอะไรนะคะวันนั้นเนี่ยต้องถามก่อนเลยพูดถึงการรำ
อือฮึ
ลิลลี่เคยบอกพี่และบอกทุกๆคนทีนี้ว่าลี่ได้ดีเพราะการรำ
ใช่ลี่ได้ดีเพราะการรำพูดถึงการรำวันนั้นก่อน ลี่ต้องบอกว่าชีวิตลี่ไม่รำกับใครนะ
อืม
ลี่ อุ้ยขอบคุณสำหรับ ขอบคุณสำหรับหมวกน่ารักลี่ต้องบอกว่าชีวิตลี่ไม่ไม่รำกับใคร
อาจารย์เอกฝ่ามือเป็นคนส่งให้นะ
อ๋อขอบคุณค่ะอาจารย์เอกโอ้อาจารย์เอก
อ้าวขอบคุณค่ะ
พ่อเอกพ่อเอกของเรา
ก็ ก็ก็เป็นอาจารย์คนหนึ่งที่หนูเคารพเหมือนกันอาจารย์เอกน่ารักมากๆอืมท่านใช้ฝ่ามือพลังจิตเนี่ย
อืมสวัสดีนะ ค่ะ
ค่ะ
รักษาดวงตาให้พี่แนน
อย่าพูดเยอะ
อ๋อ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 แต่อาจารย์เอกค่ะเดี๋ยวเจอกันเพราะ
เจอกันขอ
ปวดมาก
ปังและปังปุริเย่
กำลังพูดเรื่องพญานาคมาพอดีน้องลี่กำลังบอกว่าวันนั้นที่รำด้วยกันน่ะเราไม่ได้ซักซ้อมเราไม่ได้ซักซ้อมแล้วที่สำคัญรี่ไม่รำกับใคร
ใช่ไม่เคย ใช่ลี่ลี่เป็นคนไม่รำกับใครลี่เคยรำครั้งเดียวก็คือรำตอนเอ่อบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องนาคเรื่องเล่าจากชาวบ้านลี่เป็นนางเอกนะคะก็ได้เข้าโรงภาพยนตร์แล้วก็รำเพื่อ
อืม บวงสรวงเปิดละเปิดหนังนี้ใช่ไหม
เพื่อบวงสรวงแล้วทีนี้ก็เฉลียวฉลาดสามารถรู้แจ้งในสัจธรรมมีคนรักคนเมตตาเอ็นดูทั่วทุกสากลจักรวาล
คุณลุก
ดูนี่ขนาดคำอธิษฐานยังน่ารัก
นะทู น่ารักไปหมดเลย
ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยเร็วครับ จอน้องครับ เดี๋ยวน้องจะบอกว่า number lucky คืออะไร เฮ้ยพรุ่งนี้แล้วนี่ใช่ไหม
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเก้าหก
อะไรอะไร
เ
อุ้ย
เก้าหก
เราจะมาลุ้นกันไปเลยว่าน้องได้หน้าไหนได้หน้าอะไรได้เนื้ออะไรเออตื่นเต้นแทนนะเนี่ยแกะหน่อย และน้องลิลลี่ได้ของหนูค่ะ
อันนี้ของหนูเหรออันนี้หลวงหลวงหลวงพ่อ
ลิลลี่ได้องค์นี้แทนทะละแลนแทนแทน อู้
อุ้ยเนื้อทองทองแดง
น้ำตาลมหาว่านหน้ากากทองแด
อุ้ยคนลุกทองแดง
ง อุ้ย
เนื้อทองแดง
อุ้ยหนูชอบหนูชอบสีทอง
พิงโกเลยนะเนี่ยถ้าเป็น
เป็นพิงโก
อุ้ยสวย
เปรียบใน
แล้วจะบอ
มาก
สีประจำตัวน้องเลย
กว่า ใช่
สวยมากสีประจำตัวลี่พิงโก
สีเหมือนรถลี่
จริงไหม
อ่ะเพราะว่ารถหนูสีชมพูหนูชอบ
เลย
นี่ลี่คือพี่น่ะเวลาที่คนเปิดมาเนี่ยพี่จะพี่จะเหมือนเออเขาเรียกอะไรทำนายตามที่เปิด
พิงโก
ลี่ พระประจำตัวลี่ที่อยู่กับลี่ตอนนี้ทำงานหนักมากคือหมายถึงว่าให้พลังเยอะมากเฮียโอ๊ตพอขึ้นมาเป็นองค์ที่เป็นองค์ประจำตัวน้องตอนนี้สิ่งบุญใดๆที่น้องทำทั้งหมดอ่ะส่งผลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะแล้วเป็นอะไรรู้ป่ะน้ำตาลมหาว่านเป็นเรื่องมหาเสน่ห์อุ้ยสาธุพูดอะไรไม่ได้ขอโทษนะไม่เคยรู้เลยว่าไอ้
สา ธุเพราะว่า เพราะว่าการการที่จะเป็นนักแสดงหรือว่าการที่เราอยู่บนแสงนี้เราก็ต้องการความเมตตาของทุกคนจริงๆโอ้ยขอบคุณอันนี้คือให้หนูเหรอคะ
ให้ค่ะองค์นี้ให้เลยโอ้
โอ้ ย
คอมเมนต์
จริงปังมาก
ใช่ขอนิดนึงนะ
อะไร
ลี่เป็นคนตัวหอมมาก
หอมสิแม่หนูชอบน้ำหอมนะ
ชอบน้ำหอมไหม
ใช่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเมื่อกี้มีแอบมาส่องอยู่เดี๋ยว น้องน้องลี่มีนี่เหมือนผู้จัดการอยู่นะอ้าวหายไปไหนแล้วพูดหน้าไลฟ์เลยมีน้ำหอมยัง
ครับ มีน้ำหอมยังหมายถึงมีน้ำหอมหนูชอบน้ำหอมหนูก็มีน้ำหอมสิ
พรีเซนเตอร์น้ำหอมมียัง
พรีเซนเตอร์น้ำหอมเข้ายัง
ไม่มีค่ะ
อยากอยากเป็นเจ้าของแบรนด์น้ำหอมไหม
จะบอกว่าอย่างนี้ทุกคน
แม่ เรียกแม่มาแล้ว
นี่จะบอกอย่างนี้
น้องเนี่ย
น้องน่ารักมากแล้วยอด
บอกแม่เรียกแม่มาแล้ว
แล้วยอดหลังบ้านเรียกมา
พูดใหม่สิพูดใหม่สิผู้จัดการอยู่ไหม
ไม่เดี๋ยวพูดให้ฟังเดี๋ยวพูดให้ฟังยอดหลังบ้านตอนนี้ในการซื้อถ้าเกิดว่ายอดดันถึงตามเป้าที่เราวางไว้ จะทำแบรนด์น้ำหอมให้ลิลลี่ค่ะ
โอ๊ยหนูหนูเป็นพรีเซนเตอร์เหรอ
ให้ ไม่แค่พรีเซนเตอร์ให้เลือกกลิ่นเองเลย
ให้
โอ๊ย
ทำการตลาดให้ไหมทำการตลาดให้ไหม
ทำ ถ้าวันนี้ยอดหลังบ้านใกล้จะบอกว่าใกล้ถึงแล้วถ้าถึงห้าแสนพี่แคนดี้และทีมงานจะทำน้ำหอมเป็นแบรนด์ของน้องลิลลี่
เออ
โอ๊ย
แล้วก็ให้น้องลิลลี่เลือกกลิ่นเองด้วย
จริงเหรอเป็นเป็นกลิ่นของหนูเหรอ
เลือกกลิ่นเอง
เป็นกลิ่นตั้ง่ชื่อเองด้วยเลือกของเองด้วย
ใช
กลิ่นลิลลี่เหงียนตายแล้วถ้าใครได้
เออ แล้วโรงงานที่เราเซ็น เอ็ม โอ ยู ด้วยได้มาตรฐานสากลอันดับหนึ่ง
โอ้
ถ้าใครได้ดมกลิ่นของลิลลี่เหงียนที่ชอบทุกคนจะหอมจะซุกจะซุกจะดมจะดมทั้ง
นี่
เออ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 ไปได้
วันทั้งคืน เช้าเย็นเช้าคืนก็ดมทั้งคืนไม่เบื่อ ดมไปดมไปดมมาก็อารมณ์ดีดีอุ้ยมั่วอีกแล้วโอ้ยทุกคนก็สนับสนุนนี่ก็นะ
อ่ะถ้าเกิดน้องมี ถ้าเกิดถ้าเกิดถามถามถามในนี้ถ้าเกิดน้องมีแบรนด์น้ำหอมทุกคนอยากได้ไหมกดหนึ่ง
อ่ะที่รักที่รักอยากให้หนูเป็นแบรนด์เจ้าของไม่ใช่
เป็นแบรนด์เจ้าของ
เป็นเป็นเจ้าของแบรนด์น้ำหอมเองไหม
เป็นแบรนด์ เออเป็นเจ้าของแบรนด์น้ำหอมเองไหมถ้าถ้า ถ้าด้วยแรงสนับสนุน
แล้วบอกข่าวดีน้ำหอมของน้องมีมวลสารด้วยเป็นน้ำหอมสายมู
โอ้เลิศ
เอ อ
เลิศเลิศ เดี๋ยวหนูจะไปลำเดี๋ยวหนูจะไปลำแล้วขอแบบเอามวลสารจาก
สายยานพญานาค
จากประเทศลาวได้ไหม
ได
ได้หมด้เลย
เอาประเทศลาวแล้วก็
ได้
ใช่อืม
อ่าอ่าพระอาจารย์ศิลาแล้วก็เอามวลสารจากลงไปบุดแม่น้ำโขงนั้นขึ้นมาเลย
น้องจะเป็นคน ว่ายลงไปที่แม่น้ำโขงดำลงไปก็อะ
ไม่ใช่หนูไม่ได้ดำ
อ๋อ
มัน
ก็หนูพูดอย่างนี้แล้วหนูทำมืออย่างนี้
เอาก็หนูเป็นสายยานลูกหลานพญานาคไงก็หมายถึงไปเอา
เออ อืม
ดินจากในแม่น้ำโขง
ไปเอาน้ำตรงนั้นมาทำมวลสาร
ตรงกลางตรงกลางเลย
อืมสะดือเลยนะสะดือเลยนะ
เอาขึ้นมาเลย
แล้วจะบอกว่าเราตั้งใจอยู่แล้วแต่วันนี้เราจะดูยอดลองดูนะอุ้ยแล้วผลบุญแน่เลยอ่ะ
โอ้จริง
ผลบุญที่น้องทำอ่ะ
เนี่ยหนูเพิ่งทำวันนี้ด้วยนะ
ผลบุญที่น้องน้องบูชาพระให้กับใครที่บูชา ที่ซื้อกระเป๋าใบใหญ่ไป พันห้าเก้าสิบค่าบูชาพันสองเก้าสิบนี่เมซี่ ค่ากระเป๋าหนึ่งห้าเก้าศูนย์ค่าบูชาพระหนึ่งสองเก้าศูนย์นางบูชาให้ทุกคน
แต่หนูจะบูชา หนู ให้ทุกคนเลย
หรอ
โอ้โห
ให้ใคร
ให้เอฟซีทุกคนเลย
ให้ทุกคนที่เอฟ ซีทุกคนที่ที่ซื้อกระเป๋า
โอ๊ย
ใช่
จริงเหรอ
จริงค่ะ
จริง
หูใจดีมากเลยสาธุบุญ
สาธุค่ะ
นางให้ทุกคน
พระอะไรอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าแม่แต่ว่าแม่
เป็นพระคุณแผนของพระอาจารย์สุวิทย์ไง
ไม่
อ๋อ
มวลสารของปู่ศิลา
โอ้ เลิศนะ
ไม่ตอนตอนแรกลี่ก็คิดว่าแม่จะให้เอ่อแม่แม่แม่ตอนแรกอ่ะหนูก็คิดว่ามันก็น้อยใช่ไหมแต่พอคิดดู
มันลืมคำนวณราคา
มันหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบโอ้ มัน
ต่อต่อองค์ใช่ไหม
เป็นแสนเลยนะ
ต่อองค์
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบต่อองค์อันนี้กี่องค์แล้วเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้แม่แม่แม่บอกว่าเดี๋ยวจะคนละครึ่งหนูก็โอเค
เดี๋ยวช่วย คนละครึ่ง
แต่ต่อให้เป็นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหนูก็พร้อมเพราะว่าเงินหนึ่งล้านนั้นเป็นของทุกคนเดี๋ยวพรุ่ง
ก็จ่ายได้ เย
โอ้โห
นี้หนูหาใหม่
้ แล้วเป็นไงผลบุญที่น้องทำเห็นไหมบอกแล้วยิ่งให้ยิ่งได้ผลบุญที่น้องทำปุ๊บน้องได้
ไปถึงฮาฮงสี่
จะได้เป็นน้ำหอมจะได้มีน้ำหอมเป็นของตัวเอง
สะดือแม่น้ำโขง ไปถึง ฮาฮงสี่จะได้มี สะดือแม่น้ำโขงฮาฮงแปลว่าอะไร
อาหง
ฮาฮงน่าจะเป็นสถานที่หรือเปล่าอาฮง
อาหงประเทศลาว
เป็น
ฮาฮงประเทศ
ใช่
สะดือเป็นสะดือแม่น้ำโขง
ลาว
แล้วแล้วแล้ว
ใช่หนูต้องไปที่ลาว
แล้วจะบอกว่าเจ้าของโรงงานน้ำหอมแอบมาส่องน้องแต่ไม่เปิดเผยตัวตนอยู่ใน
ว้า
ลา
เราเราทำตามสัญญาน้องวันนี้น้องมีความ ตั้งใจน้องมีความพยายามกระเป๋าเนี่ยเอาจริงๆไม่ได้จริงๆจริงๆเราซื้อคิวกันมาไม่มีสินค้าอะไรเลยนะจริงๆนะ
ใช่ใช่
มีมีมีแต่อันเนี้ย
ไม่แต่ว่าลี่บอกว่าเพราะว่าลี่ได้ใช้จริงๆกระเป๋าอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะแม่แคนดี้อ่ะส่งกระเป๋ามาให้หนูอ่ะก่อนที่จะบูมอ่ะตอนหนูใช้ประมาณสองเดือนกว่าแล้วเดือนกว่าสองเดือนกว่าใช่ไหมเดือนกว่าสองเดือน
ใช่ ประมาณไม่ถึงสองเดือนดีค่ะ
อ๋อเดือนกว่าอะไรเงี้ย แล้วแม่บอกกระเป๋าหนูเพราะว่าหนูต้องไปทำงานมันต้องมีของไปใช่ไหมต้องมีพกอ่า อะไรสเปรย์ต้องพกกระจกต้องพกอะไรทุกอย่างไป
ของเยอะมากเออ
ทีนี้แม่ก็บอกว่าลี่เอาใบนี้ไปใช้นะตอนลี่
ใช่ไหมพี่ฝากโอ๊ตไปสองเดือนยัง
ตอนแรกที่ลี่ใช้อ่ะเพราะว่ากระเป๋ามันใบใหญ่มากแล้วมันก็ใส่ของได้เยอะด้วยแล้วผ้ามันก็ดีมากเป็นผ้าดีลี่มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าใครเอาไปนี่ทุกคนจะชอบมากผ้าดีมากคือแบบว่า คือตัดก็เอากรรไกรมาตัดก็ขาดยากอ่ะลี่บอกเลยขาดยากแล้วทีเนี้ยพี่พี่เขาบอกว่าลี่จำไว้นะกระเป๋าใบนี้กระเป๋าสายมูนะแม่เนี่ยปลุกเสกเรียบร้อยแล้วโดยพระอาจารย์หลวงพ่อศิลาหลวงปู่ศิลาแล้วลี่ก็
อืม
ก็ลี่ศรัทธาหลวงปู่ศิลาอยู่แล้วแต่ทีเนี้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดแก้ต่างใหม่เดี๋ยวทัวร์มาหลวงปู่เจิมโลโก้ในกระเป๋าให้
หลวงปู่เจิมแค่โลโก้
อ่า
อ่า
หลวงปู่เจิมโลโก้
แต่ว่าพระอาจารย์สุวิทย์เนี่ยแหละค่ะพระอาจารย์สุวิทย์ที่ที่ที่เป็นเนี่ยแหละองค์นี้เป็นพระพุทธาภิเษกให้แต่ว่าเจิมแค่โลโก้
ใช่
อ๋อ
หลวงสัญลักษณ์หลวงปู่เจิมโลโก้เขียนยัน
เจิมโลโก้เขียน
ล้านล้าน
โอ้
ยันล้านล้านให้รวยล้านล้านให้
ให้พี่แคนดี้
แล้วมันเป็นกระเป๋าคือแบบว่ากระเป๋าเรียกเงินเรียกทรัพย์แล้วมันก็เรียกจริงๆเพราะว่าแม่บอกว่าเรียกไปใช้นะแล้วลี่จะมีเงินเข้าปังปังเงินใจไหลมาเยอะมากตอนแรกนี่ก็ไม่ได้อะไรแต่พอแม่บอกว่าหลวงปู่ฤาษีลาอะไรใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเป็นสายมูลี่ก็พูดกับน้องกระเป๋าเลยว่าวันนี้เอาไปทำงานด้วยกันนะไปดึงดูดเงินดึงดูดคนรักคนแม่ตาเงินเข้ามาไม่ขาดเลยนะแล้วเงินก็เข้ามาแล้ววันนี้หนึ่งล้านบาท
โอ้โห
แล้วหนูก็ส่งหนึ่งล้านบาทให้กับทุกคนเอาเงินไปทำบุญ
น่ารักมาก
อืม
บุญต่อบุญค่ะใช่ไหมลิลลี่บอกว่าบุญต้องต่อบุญ
ใช่ บุญยิ่งหนูให้อ่ะยิ่งหนูให้หนูยิ่งได้